คือเมล็ดแก่ของมะระขี้นกนะคะ
เราก็จะเอามาฝากไว้ในกระถางอัญชันนะคะ
สีสวยมากเลยค่ะ เปลือกเขาจะเป็นสีเหลือง
ต้นนี้กระถางอัญชัน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุมความสุขค่ะ เพื่อนๆคะ วันนี้พาเพื่อนๆมาดูผลแก่ของมะระขี้นกนะคะ ที่เราเก็บไปในคลิปที่แล้วนะคะ เราเก็บไปแล้วเราก็เอาไปใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ ตอนนี้เขาเหลือง ทั้งลูกเลยนะคะ เหลืองทั้งลูกเลยค่ะ แต่ว่าดูเมล็ดเขานะคะ เมล็ดเขาสีสวยมากค่ะ เหมือนกับเป็นเมล็ดทับทิมนะคะ แต่เป็นสีแดงสดนะคะ เม็ดสวยมากนะคะ เม็ดแก่สมบูรณ์เลยแล้วค่ะเพื่อนๆ และเพื่อนๆดูนะคะ เมื่อเขาแตกออกมาแบบนี้นะคะ เมื่อเขาแตกออกมาแบบนี้ เขาก็จะเป็นเหมือนนกนะคะ อันนี้เหมือนปากนก อันนี้สองข้างนี้ก็เป็นปีกนก นี่แหละค่ะ เราเลยเรียกว่ามะระขี้นกนะคะ เพราะเชื่อว่าอย่างนั้นนะคะ เพราะสีเขาสวยมากนะคะ สีเหลืองส้มแล้วก็สีแดงที่เมล็ดของเขาเนี่ยค่ะ เพื่อนๆคะ เมื่อเขาแตกออกมาแบบนี้นะคะ เพื่อนๆคะ เห็นไหมคะ สีเขาสวยมากเลยนะคะ เปลือกเขาจะสวย ถ้าเขาติดคาต้นนะคะ เหมือนจะเป็นดอกไม้เลยละค่ะ มันจะเป็นดอกไม้ แต่เขามีเมล็ดเขาที่สวยมากนะคะ เมล็ดที่มีสีสวยมากแบบนี้ค่ะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาเมล็ดของเขาเนี่ยนะคะ ไปขยายพันธุ์ต่อนะคะ เมล็ดสวยๆแบบนี้นะคะ เมล็ดนี้น่าจะแก่เรียบร้อยแล้วนะคะ เม็ดแก่แบบนี้นะคะ และหลายเมล็ดเลยนะคะ น่าจะสมบูรณ์เลยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าเราจะเพาะเขาไว้อย่างไรนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ เพื่อนๆคะ เราก็จะเอามาฝากไว้ในกระถางอัญชันนะคะ ต้นนี้กระถางอัญชันต้นนี้เรา DIY ไว้แบบนี้นะคะ เอาไม้แสนเสี้ยทำเป็นโครงให้เขานะคะ นี่นะคะ เราก็จะเอามาฝากไว้ในกระถางอัญชัน เพราะว่าเราไม่ต้องไปทำกระถางใหม่นะคะ เดี๋ยวพอเขางอกขึ้นมานะคะ เราค่อยย้ายเขาลงกระถางใหญ่นะคะ เอาเมล็ดมาฝากไว้นี่ก่อนเลยค่ะ แล้วก็เอาเมล็ดมะระขี้นกนะคะ เอาลงไว้เลยค่ะ เอาลงไว้นะคะ ถ้าเรา ยังไม่มีพื้นที่ปลูกเยอะเราก็เอาลงไว้น้อยนะคะ แล้วที่เหลือเราก็เก็บไว้ก่อนค่ะ เราก็จะทำแบบนี้นะคะ เพื่อนๆเราก็เอาดินกบค่ะ ก็ดินกบไว้เลยค่ะ เดี๋ยวพอเขางอกขึ้นมานะคะ เราค่อยเอาส่วนที่งอกของเขานี่นะคะ ไปขยายลงกระถางนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ทำแบบนี้ไว้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพอเขางอกไว้เราเพาะไว้ 4-5 เมล็ดนะคะ เดี๋ยวเราก็เก็บที่เหลือนี้ไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพอเรามีกระถางพอแล้วว่าเรามีพื้นที่พอเราค่อยเพาะเพิ่มค่ะ เราเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ วิธีการเก็บรักษาของเรานะคะ เราก็จะเก็บเขาไว้ในตู้เย็นค่ะ เรามาขยายเมล็ดของมะระขี้นกนะคะ ที่เราปลูกของเราเอง เราปลูกไว้ในขวดน้ำอัดลมนะคะ ตอนนี้เขาเป็นผลแก่สมบูรณ์เลยค่ะ เมล็ดเขาก็สวยนะคะ เขาแตก แตก ลูกเขาแตกออกมาแบบนี้นะคะ เราก็สามารถเอาเมล็ดเขาไปขยายได้เลยค่ะเราเพาะด้วยวิธีการฝากเขาไว้ในกระถางต้นไม้อื่นๆนะคะ ได้เลยค่ะ เพราะว่าเรายังไม่มีกระถางพอนะคะ เราใช้พื้นที่น้อยใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ เดี๋ยวพอรากเขางอกออกมานะคะ เราค่อยขยายเขาลงกระถางใบใหม่ให้เขาค่ะค่ะเพื่อนๆคะคลิปนี้คงต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะฝากเพื่อนๆด้วยค่ะฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ